สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคัน บอกก็เป็น อี พี ที่สี่เนาะเว้าเกี่ยวกับรถน้ำมันครับ เพื่อ บางคนน้องๆลูกๆรุ่นหลานก็ ยังบ่รู้ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าอยากขับรถน้ำมันเฮ็ดจั่งใดแหน่ก็ เข้าไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อ หนึ่ง สอง สามแล้วมื้อนี้ก็เป็นอันที่สี่ครับ มื้อนี้ก็วันที่สิบเมษายนครับใกล้ๆสงกรานต์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็สิมาเว้า อันที่สี่นะครับ เพราะว่า อันหนึ่ง สอง สามเว้าไปแล้วขับรถน้ำมันได้แล้วแต่ว่ายัง ยังไปเอาน้ำมันบ่ได้นะครับ บัดนี้สิใช้บัตรดังต่อไปนี้นะครับจังสิไปเอาน้ำมันได้นะครับ เพราะว่าเรามีแต่บัตร เอ ดี อาร์ พลังงานใบขับขี่บัตรประชาชนซื่อๆก็ได้แค่สมัครนะครับแต่เราสิไปเอาน้ำมันเราก็ต้องจ้างเขาโหลดนะครับ ถ้าเราบ่จ้างเราก็เข้าไปเอาบ่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละครั้งมันก็ต้องมีบัตร ต้องไปอบรมนะครับ อบรมแต่ละครั้งก็อบรมคือกันบางทีก็อบรมนานบางทีก็อบรมบ่นานแล้วแต่ครั้งนั้นๆนะครับ การอบรมครั้งก็บ่ต่างกันหรอกครับ อบรมก็บ่ต่างกันถ้าเราได้อบรม ครั้งน้ำมันครั้งหนึ่งแล้วต่อไปก็คล้ายๆกันครับ อบรมความปลอดภัยนั่นแหละครับการรับน้ำมันการโหลดน้ำมัน จุด safety จุด stop การเข้าไปเอาเข้าไปช่องใดเดินรถทางใดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาความเร็วรถส่ำใดนะครับ เขาใส่ความเร็วเท่าใดในคลังอืมแต่งตัว safety มีหยังแน่ จากตีนฮอดหัวนะครับ เขาก็สิอบรมประมาณคล้ายๆกันนะครับแต่ละครั้งบ่บ่ต่างกันการอบรม แต่ว่าเราต้องได้อบรมทุกครั้งนะครับถ้าเราสิไปเอาน้ำมัน เราสิไปเอาครั้งใดเราก็ต้องไปอบรมครั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ผมก็สิมาแนะนำว่าเฉพาะครั้งที่ผมไปเอานะครับมันก็มีอีกหลายครั้งนะครับ ที่ผมบ่มีบัตร นะครับ ถ้าเราบ่ได้ไปเอาเราบ่จำเป็นต้องไปอบรมอย่างนี้นะครับอบรมไปมันก็หมดอายุว่าอายุมันบางครั้งก็ให้ปีเดียวนะครับปีหน้าก็อบรมใหม่ต่อบัตรใหม่ บางครั้งก็ให้สองปีนะครับ เราก็เลยเอาเฉพาะบัตรที่ ครั้งที่เราจำเป็นต้องใช้รับน้ำมันแต่ละเที่ยวแต่ละ รอบนะครับเราจะไปอบรมมั่วไปเบิดบ่ได้นะครับมันบ่จำเป็นนะครับ ก็เลยจะเอามาให้เบิ่งว่า ของผมเข้าไปเอาน้ำมันอยู่ข้างใดแน่นะครับ เราต้องมีบัตรพวกนี้นะครับถ้าเรามีบัตรไปเอาน้ำมันบ่ได้เลยครับ ต้องได้จ้างเขาโหลดบางครั้งมันบ่ให้จ้างโหลดนะครับเขาบ่ได้เลยถ้าเราบ่มีบัตร นะครับเดี๋ยวจะกลับกล่องให้เบิ่งนะครับว่าใส่บัตรจังแน่นะครับ อันนี้บัตรแรกนะครับเดี๋ยวผมกลับกล่องให้เบิ่งก่อนครับแต่บ่กลับก่อนบ่ชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นของ นี่ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ของสตาร์ ต่อไปนี่ของ เอสโซ นี่ครับนี่ เอสโซเอสโซศรีราชาตัวนี้เป็นบางจากแล้วครับอันนี้บางแต่เอสโซนะครับแต่ว่าเอสโซก็ดีมันจะมีกระดุมพร้อมเลยครับกระดุมรถกระดุมคนพร้อมได้มอนามีแต่บัตรซื้อนะครับ อันนี้เอสโซนะครับ อันนี้ปตทนะครับ จี ซี นะครับอันนี้ปตท จี ซี อยู่มาตาพุธครับอยู่มาตาพุธ อันนี้ ไอ อาร์ พี ซี อยู่นครหลวงอยุธยาครับ ไอ อาร์ ระยองนะครับ นี่ อันนี้ไทยออยนะครับ บัตรเข้าคลังไทยออยจ่ายน้ำมันศรีราชาแหลมฉบังแหละครับ ไทยออย แล้วก็สุดท้ายนะครับ นี่ บางจากบางปะอิน นะครับ อันนี้คือ บัตรที่ผมมีนะครับ บัตรที่ผมมีสำหรับ สำหรับคนจำเป็นของผมมีมีประมาณนี้นะครับ ต้องมีประมาณนี้ทุกคนถ้าเขาสิไปเอาน้ำมันข้างไหนเขาก็ต้องมีบัตรนะครับ มีบัตรตามนี้ละเดี๋ยวเขาไปอบรมเดี๋ยวข้างเขาจะออกบัตรให้นะครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดสะดวกข้างน้ำมันบ่มีแค่นี้นะครับมีหลายมีหลายมีหลายครั้งก็คือแล้วแต่เขาไก่ใส่เอาหันหรือว่าราคาได้ถูกก็ไปเอาหัน หรือว่าไผสะดวกไผสะดวกมันหรือว่า นายจ้างหรือว่าเซลล์เพิ่นนี่ให้เอาข้างไหนเขาก็ไปอบรมเอาข้างนั้นนะครับสำหรับผมก็มีตามนี้หลักๆนะครับนี่คือหลักๆทุกคนต้องมีนะครับถ้าสิไปเอาน้ำมันต้องมี มี สี่อย่างหลักๆของคนแล้วก็ของคลังนะครับตามนี้นะครับ จังสิไปเอาน้ำมันได้อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ครับสำหรับผู้ใดต้องการไปรับน้ำมันก็ คือจะได้ ความรู้นะสำหรับผู้อยากได้ ท่อซีสำหรับผู้อยากขับรถน้ำมันนะครับแต่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คงว่าสิ บ่ได้น้อยก็ได้หลายละนะครับ สิได้ ฮู้อีกนิดหน่อยว่าขับรถน้ำมันแล่นนำทางเขาจ้อยเฮ็ดจั่งใดแหน่จั่งสิไปเอาน้ำมันได้เนาะ ก็ช่วยแชร์ประสบการณ์กันไปนะครับ ก็ตามนี้แหละครับเนาะ ผู้ใดบ่เข้าใจหยังก็โทรมาก็ได้ครับเดี๋ยวชี้แจงให้สำหรับคนบ่ฮู้ก็บ่ฮู้อีหลีนะครับคนบ่ฮู้ก็เลื่อนผ่านบ่ว่ากันนะครับ เลื่อนผ่านผู้เพิ่นฮู้ก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ผู้บ่ฮู้ก็ตามนี้แหละครับ แต่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เอ่อถ้าผู้ใดอยากฮู้ก็โทรมาหาผมได้ครับยินดีครับปรึกษานะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม แปด เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม แปด เก้า เก้าโทรได้เลยครับ ยินดีครับปรึกษานะครับสำหรับ น้องๆรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับแต่อยากขับรถน้ำมันนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ